ก็ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะ ก็วันนี้เราก็จะมาเอาสองประสานเขาเรียกว่า john Smith กับ cid kagenou มาลองใช้ฆ่าคนกันนะ ก็มา คอมโบ นะ ก็ตอนนี้มันก็จะแหลกๆเลยนะ ก็ นั่นแหละก็เดี๋ยวผมจะไปเอา cid kagenou มาก่อนนะ ก็ เราจะลองมา คอมโบ กันดูนะว่ามันโกงไหมนะ ก็ ยังไม่เคยลองเลยนะ โอ้โหยังปิงยังแหลกอะมันจะไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย มาเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันนะ เพราะว่าผู้โชคดีรายใหญ่นะครับยังกับถูกลอตเตอรี่ นะครับ ก็หูยเขาเก่งมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปล็อกเขากันเลย มันจะเปิด พี พี นะ ไปเหี่ยวอ้าว แตก
แกไม่รอดแน่
พี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ นี่แถม ไปเลยว่ะป่ะหาอะไรต่อไปเลย แล้วล็อกครับ ล็อกเสร็จแล้วเรากด skill C นะครับแล้วกด X นะครับ นี่เลยนะ บ๊ายบาย นี่ แกไม่รอดแน่ ก็โอเคเราจะไปหาคนสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะก็จบไวหน่อยนะก็ คอนเทนต์เอ้ยนี่ครับพูดแล้วก็เจอแล้ว หนุ่มครับ เอาสุดรอเฮ้ยสุดหล่อใจเย็นครับสุดหล่อ นี่เลยสุดหล่อใจเย็นครับ เราคุยกันได้นะ เวลาสุดหล่อเก่ง ไอ้นี่มีแนวมอง แต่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 แตก มาเราไปหาผู้โชคดีรายต่อไปเลย โหถ้าทันนี่นับถือเลย มา อุ๊ยไอ้นี่รู้ทันว่ะ ตรงนี้ เรียนมาไอ้น้อง ไปเรียนมาใหม่นะ <gasps> บ๊ายบาย เอ แต่เอาเฮ้ย ผมน่าจะโดนแล้วแหละ เขาไม่โดนแต่ผมอาจจะโดนเอง เออ ไปแล้วบิด